กฤษนะล้วงลูกพรีเมียมอาทิตย์นี้ต้อนรับเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทยด้วยสองศิลปินอาวุโส ผู้สร้างสรรค์งานศิลปะระดับปรมาจารย์ศาสตราจารย์ชลูดนิ่มเสมอและอาจารย์ช่วงมูลพินิจศิลปินผู้เห็นมดยิ้มนั่นเองครับ หากว่าใครที่คลุกคลีอยู่ในแวดวงศิลปะหรือแม้แต่คนนอกวงการต้องเคยได้ยินชื่ออาจารย์ชลูดมาไม่มากก็น้อยจริงไหมครับด้วยความโดดเด่นทั้งในด้านจิตรกรรมและประติมากรรมโดยเฉพาะผลงานที่เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางก็ประติมากรรมกลางแจ้งโลกุตระที่ตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่ด้านหน้าศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นั่นเองส่วนงานจิตรกรรมท่านจะเน้นเรื่องราวและรูปทรงที่เรียบง่ายแสดงออกถึงความเป็นไทยอย่างเช่นภาพลูกสาวก็คือหญิงสาวใบหน้ากลมทรงผมหมากะลาครอบแต่งกายด้วยชุดเรียบง่ายแสดงออกถึงความเป็นไทยสวยงามเรียบง่ายยากที่ใครจะเลียนแบบจริงๆและช่วงนี้กฤษนะล้วงลูกพรีเมียมเรามาพินิจชีวิตศิลปินแห่งชาติศาสตราจารย์ชลูดนิ่มเสมอกันเลยครับ
สวัสดีครับอาจารย์ชลูดครับ
สวัสดีครับ
โอ้อาจารย์ชลูดครับแหมในวัย แปดสิบหก ปีเนี่ยดูขลังมากเลยนะครับอาจารย์ครับ <laughs> ทรงผมอาจารย์นี่เหมือนอะไรฮะเหมือน โมซาร์ทป่ะครับอาจารย์ครับหรือบีโธเฟนครับอาจารย์ครับ
ไม่รู้ ไม่รู้ดิ มันเหมือนกับหลายคนอ่ะ
ไม่ไหน
เขามาเหมือนกับผมนะ
อาจารย์ครับ แม่วันนี้ก็ถือโอกาสมาล้วงลูกอาณาจักรบ้านศิลปินแห่งชาติศาสตราจารย์ชลูดนิ่มเสมอ
ที่นี่เป็นบ้านพักย่านบางจากของอาจารย์ชลูดเมื่อเข้ามาด้านในบรรยากาศก็จะร่มรื่นด้วยต้นไม้ใบหญ้าและแฝงไปด้วยความอบอุ่นเพราะว่าบ้านใกล้เรือนเคียงทั้งหมดเนี่ยล้วนเป็นญาติพี่น้องของอาจารย์ถือได้ว่าเป็นบรรยากาศวิถีชีวิตแบบไทยๆที่หาชมได้ยากในปัจจุบันจริงๆเลยครับ ส่วนหลังนี้ก็เป็นบ้านพักของศิลปินแห่งชาติ อาจารย์ชลูดนิ่มเสมอ ในวัย สิบสี่ ปีที่จะครบร้อยแหม แต่ดูอาจารย์ยังกระฉับกระเฉงคล่องแคล่ว หน้าตาอ่อนกว่าวัย ว่าแต่มีเคล็ดลับดูแลตัวเองเป็นพิเศษยังไงบ้างล่ะครับเนี่ย
อาหารการกินออกกำลังกายยังไงครับอาจารย์ครับ
ผมก็ดัดตนนิดหน่อยนะก้มเหยียดเงยบิดอะไรนิดหน่อย
นี่ทำทุกวันเลย
ทุกวัน
มาทำมากี่ปีแล้วอาจารย์ครับ
ตลอดถ้าไม่ทำมันทำอะไรไม่ไหวอ่ะ
อ๋อ
เดินยังไม่จะไม่ไหวเอานะ
อ๋อมันต้องยืดเส้นยืดสายตอนเช้าตื่นมา
ฮะต้องยืดซะก่อนฮะ
สุราบุหรี่แอลกอฮอล์ต่างๆเนี่ยฮะ
ไม่มีเลยเดี๋ยวนี้ไม่มี
สมัยก่อนมีเหมือนกันนะฮะ
สมัยก่อน ตั้งแต่อายุสิบห้าถึงสี่สิบเนี่ย กินมากดื่มดื่มมากสูบมาก
อ๋อตอนค้นหาชีวิตอยู่แสวงหาสัจธรรมของชีวิตเหรอฮะอาจารย์
ไม่ไม่รู้แสวงหรือเปล่ากำลังมัวเมาชีวิตอะ
<laughs> ทำงมเอากับชีวิต อ๋อพออายุสี่สิบปุ๊บเลิกหมดเลยเหรอครับ
เลิกหมด
อ๋อถึงปัจจุบันนี้ก็
ถือศีลเลย
ถือศีลเลยเหรอครับเออไปปฏิบัติธรรมบ้างไหมอาจารย์ไปวัดไปว่าทำบุญเงี้ยอาจารย์ฮะ
นะ ไม่ไปวัดแต่ว่า ปฏิบัติเอง
ที่บ้านเนี่ยฮะ
ฮะถ้ามีโอกาส ทุกเวลา
ทำยังไงอาจารย์ครับ
อยู่กับลมหายใจอะ
นี่ก็ถือเป็นการปฏิบัติธรรมที่สำคัญอย่างหนึ่งแล้ว
ผมคิดว่าอย่างนั้นเพราะผมเคยเข้าคอร์สของ คุณแม่สิริ คุณแม่สิริกรินชัยผมเคยเข้าคอร์ส
อ๋อครับ
แล้วผมก็ได้ความรู้อันนั้นมา
ใช้ชีวิตให้เป็นไปตามวัย เฉกเช่นงานศิลปะที่เป็นไปตามอารมณ์นะครับ และมาถึงที่นี่ทั้งที ห้องที่ต้องล้วงก็คือ
โอ้โหนี่เข้ามาที่ห้องนี้ต้องบอกว่า เป็นแบบหอศิลป์ส่วนตัวของอาจารย์ชลูดเลยนะครับเพราะอยู่ที่บ้านอาจารย์เนี่ยนะครับ แต่บอกอาจารย์ไม่เรียกหอศิลป์นะครับเรียกอะไรครับ
ห้องแขวนรูป
<laughs> ห้องแขวนรูปยังไงครับอาจารย์ครับ
ผมตั้งชื่อไว้แล้วก็มีป้ายติดอยู่ที่หน้าประตูนะ จิตรกรรมบุฝาผนังของอาจารย์ชลูด
อ๋อ
คือหมายความถึงว่าไอ้จิตรกรรมเนี่ย มันไม่มีหน้าที่พิเศษในตัวมันเองนอกจากมันจะเอาไปบุผนัง
อ๋อครับ
คือผมไม่ได้ยกย่องว่ามันเป็นอาร์ตเอิร์ธอะไร
อ้าวแล้วฮะแต่ของอาจารย์นี่ระดับชั้นปรมาจารย์เลยนะครับ
ก็คนอื่นเขาจะพูดยังไงก็ช่างเขา
แต่มาอยู่ที่บ้านอาจารย์เป็นบุผนังปิดฝาผนัง
เอาไว้ เอาไว้ติดฝาผนังเท่านั้น
โอ้โห นี่ถ้าไปใส่กรอบเนี่ยโอ้โหกรอบอลังการกว่านี้โอ้โหเป็นงานชั้นเลิศแสดงหอศิลป์ให้ทั่วโลกกันนะอาจารย์ครับ
ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ
แต่อยู่บ้านอาจารย์นี่ดูแบบโอ้โหดูเหมือนไม่มีค่านะอาจารย์นะ
ฮะมันเป็นอย่างนั้นเพราะมันไม่รู้อะไรเป็นอะไรอยู่
เยอะมากโอ้แล้วแต่ที่เห็นแปลกๆเนี่ยมีหลายชั้นนะครับ
หลายชั้น
พอเห็นข้างหน้าเนี่ยมีข้างหลังอีกเป็นภาพศิลปะนะครับ
ไอ้ศิลปะ conceptual ไง
ยังไงครับอาจารย์ฮะ
คือแบบแบบความคิดอะ คือไม่ใช่ว่าดูเห็นอย่างเดียวไอ้ข้างในยังมีอีกอะอันนี้เป็นความคิดแล้ว
อ๋อ อืมครับเอ้งานศิลปะของอาจารย์ชลูดเนี่ยเป็นศิลปะ แนวไหนยังไงครับอาจารย์ครับ
มันก็ไม่มีแนวอะไรทั้งสิ้น มันก็เป็นเรื่องชีวิตของผม เป็นเรื่องของชีวิตของผมเองมากกว่า
อืมครับ
ผมรู้ผมรู้สึกยังไงในวันนี้ ผมรู้สึกยังไงในเมื่อสัปดาห์ที่แล้วรู้สึกไงเมื่อปีที่แล้วมันก็จะบันทึกไว้หมดอะ
อ๋องั้นอาจารย์จะทำงานตลอดเวลา
ตลอด
ทุกช่วงเวลาของชีวิต
ก็คล้ายๆอย่างนั้นนะ
วันนี้ในวัยจะ เก้าสิบ ปี อาจารย์ยังคงสร้างสรรค์ผลงานอย่างต่อเนื่องและหลากหลาย อย่างงานศิลปะกับเครื่องปั้นดินเผา
ก็มันมีเตาอะ <laughs> แล้วมันมีสี
อ๋อมีเอาเตามาให้กันเลยทำ อ๋อ
ก็ตั้งไว้เฉยๆทำไมก็ต้องเผามันอะ
อืมนี่ก็เอามาจัดแสดงไว้ในห้อง
ไม่ได้แสดงไม่ได้แสดงนะ
แขวนรูปเลยนะครับ มาตากสีฮะ
เอามาดูเท่านั้นเอง
เอามาดูอ๋อ แต่งานของอาจารย์ชลูดทุกชิ้นเนี่ยจะสอดแทรกจะมีจิตวิญญาณความเป็นไทย นี่อาจารย์มุ่งหมายไว้เลยใช่ไหมครับ
ไม่ได้มุ่งหมาย ถ้าจะเป็นมันก็เป็น
อ๋อมันจะออกมาเอง
ฮะ
อืม
ถ้าจะเป็นมันก็เป็น แต่หลายคนก็บอกรูปลูกสาวผมเนี่ย
ครับ
มันบอกความเป็นไทย
รูปลูกสาวก็คือเด็กหญิงผมสั้นหน้าตาจิ้มลิ้ม ยิ้มพริ้มอย่างมีความสุขนี่แหละครับ ถือว่าเป็นรูปสัญลักษณ์และเป็นสไตล์เฉพาะตัวของอาจารย์เลย
โอ้โหนี่ครับมาดูฮะจิตรกรรมฝาผนังที่บ้านอาจารย์ชลูด จิตรกรรมปูผนัง ไหนบอกรูปนี้นี่ยังไงฮะอาจารย์ฮะ
เขียนหนึ่งเก้าห้าหก
โอ้โหนี่ผมยังไม่เกิดเลยนะครับอาจารย์ครับ
ตอนที่ผมอยู่บนเรือเดินทางไปอิตาลี
โอ้โหสมัยก่อนต้องเดินทางด้วยเรือเลยฮะ
นี่เป็นกราศีที่มันเล่นไพ่
อ๋อแหมยำเหงาอยู่บนเรือมันนานเนี่ย
ไม่รู้มันเล่นไพ่กัน
อ๋อก็เลยวาดสดๆเลยฮะดออิ่งเลยดออิ่งอาจารย์
ดรออิ่งเลย
เป็นผลงานศิลปะแนวสื่อผสม
นะ
คือผสมหลายอย่างเลยนะครับ
มีรูปถ่ายมี ประติมากรรมมีวัสดุ ปี สามแปด
โอ้โหยี่สิบปีนะครับอาจารย์ครับ
นะ
อาจารย์นี่พูดถึงงานศิลปะเนี่ยหลายคนก็มองว่าเป็นเรื่องที่เข้าใจยาก มันยังไงมันต้องดูยังไงอาจารย์อย่างเงี้ยมันดูยังไงอาจารย์ฮะมันคืออะไรครับอาจารย์
เขาไม่ให้ถามว่าคืออะไร
ไม่ให้ถามว่าไงอาจารย์ฮะ
คุณดูแล้วคุณรู้สึกยังไง
อ๋ออ๋อนี่คือหลักการดูงานศิลปะเลยฮะ
ฮะ
อย่าถามว่าคืออะไร ให้รู้รู้สึกยังไงกับตัวเราดูแล้วเนี่ยดูมันรู้สึกยังไงมากกว่า
ฮะ
Man, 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 I'm afraid to go home.
อ่าแล้วอย่างชิ้นนี้คืออะไรครับอาจารย์ครับ ถามผิดนะครับรู้สึกยังไงครับอาจารย์ครับ
ไอ้ไอ้รูปนี้เนี่ยนะผมจะเล่าประวัติมันนะ มีลูกศิษย์ผมคนหนึ่ง มันตอนตอนเรียนปริญญาโทมันก็ทำรูปผมเนี่ยมาให้รูปเนี้ย
อ๋อเป็นรูปวาดหรือรูปนี้เลยฮะ
รูปนี้เลยนี่ไอ้ตัวนี้ตัวเดียว
ลูกศิษย์ทำมาให้
ฮะ
ครับ
ผมก็เห็นมันเข้าท่าดี มีเป้มีอะไรผมก็เอาติดผนังที่ห้องทำงานนะ
ครับที่ศิลปากรนะ
ผนัง ฮะผนังมันก็เป็นไม้อัดเนี่ย แล้วแต่ละวันผมก็เที่ยวไปเขียนอะไรต่ออะไรล้อมรอบมันเรื่อยทำกรอบทำอะไร
วางเขียนไปเรื่อยประดิษฐ์ประดอยต่อเติมไปเรื่อยเงี้ย
ต่อต่อเติมมาจนกระทั่ง เมื่อสองสามวันเนี่ยผมบอกอันนี้ต้องงัดไปแล้ว มันเป็นผลงานซะแล้ว
อ๋อ
ผมก็งัด
เลยงัดมาจากข้างฝาที่มหาลัยศิลปากร
ใช่ใช่
ห้องอาจารย์
เดี๋ยวนี้ยังโวอยู่เลย
อ๋อเหรอ
บอกบอกให้นักการเข้ามา หาไม้มาปะให้แล้ว
อ๋อ
มันมันเป็นการร่วมมือกันระหว่าง คนคนนี้กับผม
ลูกศิษย์กับอาจารย์นี่แหละครับ
ฮะแล้วเนี่ยจะจะให้ชื่อก็ต้องเป็น
อ๋อ
<coughs> จิตรกรรมสนธิ ระหว่างศิษย์ หรือไทยรัฐกับอาจารย์
งานศิลปะคืองานจินตนาการที่ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถสร้างสรรค์และยกระดับจิตใจของมนุษย์ และจรรโลงโลกได้จริงๆนะครับ
He got a frame like a busted bike. He got a face that nobody likes to see. Nobody but me.
ศิลปะอาจารย์มากมายผมดูจากวันนี้นี่มาดูเนี่ยนี่ขนาดที่อาจารย์มาแปะแปะข้างฝานะครับ ยังเป็นพันๆชิ้นเนี่ย แล้วอาจารย์ถึงวันหนึ่งเนี่ยมันจะไปอยู่ที่ไหนครับพวกนี้ครับ
ไม่รู้แต่ผมจะไม่เผา
ไม่
ผมเคยเผางาน
อ้าวทำไมอาจารย์ฮะ
มันมากเกิน
นี่พูดเล่นหรือพูดจริงเนี่ยอาจารย์ฮะ
พูดจริง
มันมาเกินไป เผาทิ้งเลย
เผาทิ้งเลย แล้วยังยิงไอ้งานพวกนี้เราทำเมื่อไหร่ก็ได้ทำไมต้องไปเอาของเก่ามาโชว์
อ๋อ นานยังอาจารย์เผาทิ้งอ่ะ
เอานะฮะ
ตอนหลังเลิกเผานะอาจารย์นี่อย่าเผานะอาจารย์นะ
ไม่เผาแล้วผมอบรมลูกศิษย์นะอย่าเผางาน
<laughs>
<laughs> เผาแล้วจะเสียดายมาก
โอ
เพราะไอ้ที่เผาไปนะ
้ มันมีมูลค่ามหาศาลในวันนี้หรือวันข้างหน้า
มัน มันมีเหลืออยู่ไม่กี่ชิ้นนะแล้วแต่ละชิ้นคนมาให้ราคาแพง
อ๋อ โหยิ่งเก่ายิ่งหายาก
นะรุ่นนั้นนะแหมหากันเหลือเกิน
อ๋อ โอ้ไม่น่าไปเผาเลยนะอาจารย์นะ <laughs> ถึงวันนี้อาจารย์ทำงานศิลปะมาทั้งชีวิตเนี่ยคิดว่าศิลปะมันให้อะไรกับชีวิตอาจารย์ครับ และให้อะไรกับสังคมและประเทศชาติครับอาจารย์ครับ
จะว่าศิลปะมันให้อะไรกับชีวิตนี่พูดไม่ได้ อาจจะพูดได้ว่ามันคือชีวิตของผม
นี่แหละครับ ศิลปะก็คือชีวิต และชีวิตที่เป็นศิลปะของศาสตราจารย์ชลูดนิ่มเสมอ ส่วนช่วงหน้าเรามาพบกับศิลปินผู้เห็นมดยิ้ม อาจารย์ช่วงมูลพินิจนั่นเองครับ